วันนี้เรามาดู กับปัญหานะครับเพลี้ยเพลี้ยแป้งครับนะที่ลงในทุเรียนครับทำให้ ชาวสวนทุเรียนนะครับได้รับความเสียหายนะครับก็แล้วก็ส่งออกไปต่างประเทศตอนนี้ก็โดนเข้มงวดมากนะครับเรื่องเพลี้ยแป้งเพลี้ยหอยเพลี้ยแป้งนี้หรือว่าศัตรูพืชนะครับที่ติดไปกับทุเรียนนะครับอันนี้ เราอย่าเอาแต่ของดีๆนะครับมาโชว์นะครับแต่เราต้องมี ของที่ไม่ดีบ้างครับมาเพื่อให้ได้รับทราบกันกับชาวสวนทุเรียนกับปัญหาที่เกิดอยู่ ครับทุกวันนี้นะครับ มาดูกันครับว่าเพลี้ยแป้งครับเพลี้ยหอยเพลี้ยแป้งและก็เพลี้ยไฟที่ทำลายทุเรียนครับตอนนี้นะครับ คือสร้างปัญหาให้กับชาวสวนทุเรียนครับ ครับอันนี้ครับ อันนี้คือ เพลี้ยแป้งนะครับนะ มาเกาะทุเรียนนะครับทำให้ผลผลิตเสียหายเยอะนะครับนะครับมีสามลูกนี้นะครับเพลี้ยแป้งนะครับ ที่ทำลายผลผลิตทางการเกษตรของพี่น้องชาวสวนทุเรียนนะครับ เนื้อในคงเป็นปกติครับ เป็นปกติเนื้อสวยอร่อยนะครับนะหวานเป็นปกติแต่ว่า มี ข้อด้อยคือทำให้ผิวครับของเพลี้ยแป้งนะครับนะ ดำครับเกิดจากการเพลี้ยที่ถ่ายมูลไว้นะครับถ่ายแล้วก็ เกาะที่ลูกนะครับเกาะที่ผลที่หนามทำให้หนามดำนะครับ ก็ต้องใช้ยาฆ่านะครับยาฆ่าเพลี้ยฆ่า หอยเพลี้ยหอยเพลี้ยแป้งครับแต่ผมไม่ระบุชื่อยานะครับเพราะผมไม่มีจรรยาบรรณที่จะมาพูดเรื่องยาเพราะยามีหลายตัวนะครับยา ยาฆ่าเพลี้ยนะครับผมไม่ได้จบ เรื่องเคมีไม่มีไม่มีใบวิชาประกอบการครับเขาเรียกว่าใบวิชาชีพประกอบการนะครับ ผมถึงไม่กล้า ไม่มีจรรยาบรรณพูดอย่างนั้นนะครับ เรื่องยามีเยอะนะครับท่านต้องศึกษาเองเรื่องยาผมเคยพูดไปแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ เพลี้ย นี่ครับคืออันนี้เพลี้ยไฟนะครับเรามาแล้วก็ดูกันทั้งสองอย่างอันนี้เพลี้ยไฟนะครับทำให้หนามติดครับส่งออกไม่ได้นะครับ ครับ เราดูกันให้ชัดๆนะครับว่านี่ครับนี่แต่อันนี้ยังยังพอไหวนะครับนะอันนี้ยังพอไหว ยังพอส่งยังพอส่งได้อยู่แต่ว่าถ้า เยอะกว่านี้เป็นทั้งลูกครับส่งออกไม่ได้ครับอันนี้คืออันนี้เพลี้ยไฟ ต้องฉีดยาช่วงก่อนดอกบานนะครับหรือว่าดอกกำลังบาน หรือว่าหลังดอกบานแล้วนะครับแต่ให้ดีที่สุดคือควรฉีดช่วงก่อนดอกบานนะครับยาฆ่าเพลี้ยไฟก็จะทำให้หนามติดนะครับหนามติด แล้วก็ส่งออกไม่ได้เป็นเป็นตำหนิเป็นตกไซส์นะครับ เนื้อในยังคงเป็นปกติครับจากที่ว่าเพลี้ยไฟลงครับ เหมือนกับเพลี้ยแป้งครับเนื้อข้างในยังสวยหวานเป็นปกติถ้าตัดให้แก่นะครับนะ แต่ปัญหาคือไม่สวยครับดูดูลักษณะของผิวของลูกนะครับอาจจะไม่สวยครับทั้ง ทั้งเพลี้ยแป้งแล้วก็เพลี้ยไฟนะครับ เดี๋ยวผมจะหาลูกที่ว่า ไม่สวยนะครับที่ว่าเพี้ยไฟลงแดงๆมาให้ดูนะครับนะอันนี้ก็ ตรงนี้ก็ในกองนี้ก็หายากหน่อยนะครับ เราเราต้องเอาข้อมูลครับข้อเท็จจริงมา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 บอกกับพี่น้องชาวสวนทุกท่านนะครับที่ เป็นโรคนี้นะครับเพี้ยไฟ เพลี้ยแป้งนะครับไปดูในเข่งที่มันครับนี่ก็กำลังตัดอยู่ ครับ ครับอันนี้ก็ยังมีครับเห็นไหมอันนี้เพลี้ยไฟนะครับ เราไปดูกัน ให้ทั่วนะครับ อันนี้ไม่มี อันนี้ก็ ไม่มีนะครับอันนี้ก็ไม่มีเพี้ย นิดๆหน่อยๆครับ อันที่เอาเอาข้อมูลข้อเท็จจริงนะมาให้ดูกันนะครับนะอย่าเอาแต่ ข้อดีๆนะครับเราต้องมีข้อด้อยมาให้ดูด้วยว่า เกิดจากสาเหตุอะไรบ้างนะครับอย่างที่ชาวสวนทุเรียนอ่ะอย่างลูกนี้นะครับ เห็นครับลูกนี้ครับ ที่เพี้ยไฟลงนะครับ ทำให้ ผลผลิตเสียหายครับก็ โดนกีดกันทางการค้าด้วยนะครับเรื่องเพลี้ยนะครับนะเพลี้ยหอยเพลี้ยแป้งแมลงนะครับศัตรูพืชติดเข้าไปใน ที่เราส่งออกนะครับ อ่ะอันนี้ครับนี่คือ เพลี้ยไฟลงตอนที่ดอกบานนะครับก่อนเราต้องฉีดยาก่อนดอกบานนะครับนะเรื่องยาผมพูดไปแล้วนะครับนะ ผมจะไม่ไม่พูดเรื่องยานะครับแต่ว่าแนะนำให้ชาวสวนนะครับให้ชาวสวน ฉีดป้องกันครับ นี่ผลของการบานดอกทีหลังเพื่อนนะครับ บานช้า ทำให้มีเพลี้ยไฟนะครับลงมาทำลายทำลาย ดอกนะครับช่วงที่ ดอกกำลังบาน น้ำติดนี้ครับ ดูแอฟริกันนะครับ ช่วงที่ดอกบานครับนะไม่ได้ฉีดยาเพราะว่า ลูกอื่นเนี่ยฉีดแล้วช่วงนี้บานทีหลังนะครับผมก็เลยเก็บไว้ดูนะครับเก็บไว้ ทำลายครับนะทำลายเนื้อเยื่อช่วงที่ดอกบานเกสรนะครับเนื้อเยื่อที่กำลังอ่อน จะเจอเพลี้ยไฟแบบนี้ครับทำลายหมดครับขายไม่ได้ครับขายเป็นดอกไซครับ แต่ลูกอื่นก็ปกตินะบนต้นแต่ลูกนี้ อยู่หลังเพื่อน ลูกอื่นก็เป็นปกติครับ แต่ลูกนี้บานทีหลังเพื่อนนะนี่คือ เวลาไม่พร้อมนะเพลี้ยไฟจะเข้าทำลายนะครับ มาดูลักษณะ ของเพลี้ยไฟลงนะครับ ลูกนี้ประมาณห้ากิโลนะครับดูครับ น้ำติดนะครับ แบบกระยุกกระยิกนะครับดูไม่สวยตาไม่สะอาดตานะครับนะ เห็นไหมครับ ไม่สะอาดนะครับนะเพลี้ยไฟลงครับ แต่ลูกนี้ถ้าหนามเป็นปกติก็ขายได้นะครับนะขายได้ ต่างประเทศได้นะครับแต่อันนี้เป็นตกไซส์เลยครับนะ ก็เหมือนกับอันนี้ครับเพลี้ยอันนี้ เพลี้ยแป้งนะครับนะเพลี้ยแป้งลงที่ลูกดำนะครับอันนี้ เพลี้ยไฟลงที่ลูกนะครับ เอามาเอามาเปรียบเทียบให้ให้ดูกันนะครับนะต้องเอาข้อมูลมาเปรียบเทียบบางท่านที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับบางท่านที่ยังไม่รู้นะครับนะเราก็เอา ข้อมูลมามามาให้ท่าน ที่อยากจะทราบอยากจะรู้ว่าเป็นเพลี้ยอะไรนะครับนะลูกแบบนี้ดูไม่สวย หนามไม่เหมือนกับอันนี้ครับอันนี้หนามสวยเป็นปกติอันนี้หนามกระยุกกระยิกนะครับนะนี่ คือเพลี้ยไฟลงตอนที่ดอกกำลังบานไม่ได้ฉีดยาฆ่าเพลี้ยไฟ หรือว่าใช้ยาไม่ถูกลักษณะของโรคนะครับนี่ก็ เพลี้ยแป้งนะครับนะ ถ่ายหมูดำเดี๋ยวเราไปดูเนื้อในกันครับว่าทั้ง สองอย่างนี้เนื้อคงเป็นปกตินะครับนะไม่เสียหายอะไรครับนะยังรับประทานได้อร่อยแต่ข้อด้อยคือผิวไม่สวยงามทั้งทั้งคู่นะครับส่งต่างประเทศไม่ได้ จากกิโลละสองร้อยยี่สิบบาทครับเป็นเหลือกิโลละเจ็ดสิบบาทแปดสิบบาทอย่างนี้ครับนะ ครับเนื้อข้างในยังคงเป็นปกติทั้งสองลูกนะครับอันนี้เพลี้ยหอยลง ครับ อันนี้เพลี้ยไฟลงที่ลูกนะครับอันนี้ก็เปลือกหนาไปหน่อยนะครับนะค่อนข้างจะเปลือกหนาอันนี้ก็เปลือกบางนะครับนะ นี่ก็คือ ทั้งสองอย่างครับที่เป็น ปัญหาสำหรับชาวสวนทั้งเพลี้ยไฟแล้วก็เพลี้ยแป้งนะครับทำให้ผลผลิตเสียหายครับผม